รายการดังฟาดกลับเปิ้ลไอริณแฉคลิปหลักฐานปมเงินค่าตัวหาย จากกรณีของเปิ้ลไอริณได้ไปออกรายการดังเมื่อวานนี้ ต่อมาเจ้าตัวได้โพสต์หน้าเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่ารู้สึกเหมือนโดนลากไปโดนตบเพราะตามดินคือถามเรื่องชุดลูกเสือแต่กลับโดนโยงเรื่องการเมือง นอกจากนี้เปิ้ลไอริณยังได้ระบุอีกว่าการไปออกรายการนั้นได้รับค่าตัวไม่ครบ อ้างว่ามีคนแอบฉีกซองและเงินหายไป1 ใน 3และบอกอีกว่าคนดินบอกพิธีกรเป็นคนจัดการ ล่าสุดทางรายการดังงัดหลักฐานฟาดกลับเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดเป็นคลิปของเปิ้ลและผู้จัดการ ยืนอยู่และทางผู้จัดการมีการหยิบซองสีขาวซึ่งคลิปดังกล่าวมีการโพสต์และระบุข้อความว่า คลิปตอกหน้าเปิ้ลไอริณผู้จัดการเอาเงินไปเองแล้วโทษรายการ จากกรณีที่ปอเปี๊ยะซึ่งเป็นพิธีกรรายการคุยทะลุดราม่าได้สัมภาษณ์คุณเปิ้ลไอริณเมื่อวาน 5 มิถุนายน 66 ถูกพาดพิงบางช่วงบางตอนว่าเงินค่าตัวเราจากรายการนี้มีคนแอบฉีกซองมีเงินหายไป1 ใน 3ค่ะคนดีลงานบอกพิธีกรเป็นคนจัดการนั้นปอเปี๊ยะขอชี้แจงพร้อมภาพหลักฐานประกอบว่าเงินค่าตัวของคุณเปิ้ลที่หายไป ปอเปี๊ยะไม่ใช่คนจัดการตามที่คุณเปิ้ลได้โพสต์ว่าทราบจากคนดีลงาน หรือที่เข้าใจกันว่าเป็นผู้จัดการของคุณเปิ้ลเอง โดยโพสต์ดังกล่าวทำให้เกิดความเสื่อมเสียอย่างยิ่งจึงแนบภาพหลักฐาน ว่าคนที่ฉีกซองเอาเงินคุณเปิ้ลไป ก็คือคนดีลงานหรือก็คือผู้จัดการของคุณเปิ้ลเอง และทำขณะที่ปอเปี๊ยะยืนหันหลังส่วนรายละเอียดทั้งหมดปอเปี๊ยะกำลังดำเนินการเพื่อความยุติธรรมของตัวเองและรายการคุยทะลุดราม่า ที่ไม่เคยมีเจตนาร้ายและทำในสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณแม้แต่น้อยและจ่อดำเนินคดีเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆแน่ๆงานนี้ต้องติดตามต่อไปว่าหลังจากนี้เปิ้ลผู้จัดการหรือปอเปี๊ยะ จะออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือไม่แอดจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ